นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านผักแพว เพลง ไปใส่น้อง อ้าว
ไปใส่นอนอแฟนจากว่าแม่นผู้ใด
มือด้วย
เอาไป
ตบมือด้วยสองมือเก็บบักเอออยู่ให้ จากไปบ่หูข่าวข่าวบ่หูว่าอยู่มองใด
อายสิไปฮักแม่น้องสาวหรือน้องสิมีผู้บ่าวตามข่าวข้าวเงียบมิดอีหลีโอ้ยตามข่าวข้าวเงียบมิดอีหลี
เริ่มแล้วบ่นอแฟน
หัวตาแฝกับผมปลาน้อยนั่งกินอยู่ใต้ห่มปล่อยกับของหอยแสบหลายอีหลี เคยอยากมาแอบแมว
บอกหัวมันแก้วกับหัวจุดจี
ลืมลงสะลอน้องพี่ท่านก็ดีทาไปให้กิน
ไปเรื่อย
เคยอยากแมงคงตึง
โยนใส่มือยานต้นเฮือนเด่น เริ่มลงสันบออยู่พิน
เอาพูดถึงก่อสร้างอยู่นะ ส่วนอ้ายยังจำได้เก็บผักใส่มาแกงใส่ปลาเจ้าลืมสะลอน้องสาวน้องสาบานนาลูกแสงไอ้จับปลาคอกังน้องจะนั่งตกใจอย่างแม่
ยังพาเก็บหมากต้องแรงอยู่ข้างสวนแต่งป่าแดงลุงสี มือก่อนนั้นอยู่ใต้ห่มหมากมี
ผู้สิงวิ่งมาพอดีน้องกับพี่แต่มีคนละทางบัดนี้คนที่จากไปปล่อยให้อ้ายห้องให้ยามยามการดาสมาเป็นตาหรือว่าน้ำที่อ้ายเอาจนอ้ายขึ้นหอดเจ้าแห้งร้ายขับเร็วไวไปหน้าหน้ามนข้ายังรักอ้ายคนจนขอหน้ามึงกลับมาบ้านเฮาขอหน้ามึงกลับมาบ้านเฮา ขึ้นหอดไปตัดปืนกับขวัญยืนอยู่โน่นบ้านเก่า หรือน้องลืมหาน้ำเต้าลืมเขาบ้านเฮาแล้วบ่ส่วนอ้ายยังจำได้ขับเร็วไวอ้ายยังดึกต่อแนมทางทุกวันพ่อบ่อีแม่อีพ่อเจ้าห่วงหลายหากน้องคิดถึงพี่ให้คนที่กลับมาเร็วไว หากน้องนั้นมาบ่ได้ไปอยู่แม่บอกอ้ายหูแน่ไปอยู่แม่บอกอ้ายหู
ต่อไปเพลงที่สองเพลงคอยน้องเมื่อหน้าฝน เห็น
โอยลงมาพาแต่เช้า พี่ก็เจ้าสบายใจหมุนหมอ เห็นน้ำเกิดฝนหลังจนท่วมคอ พี่ก็น้องไม่กลับนับวันคืนยืนซึมเศร้าคอยทางรถผ่านแม่ตะวันจากอาย จากอาย ไปแล้วบ่มา สัญญาว่าให้น้องพี่ฝนตกแต่ละปีน้องไปไก่ไข่อึง เย็นที่โมงก็น้องอึงมาหนึ่งกลับมากินต้มอึงใส่ใบมะขามอ่อนนอนในหมู่บ่มียุงดอกเด้อเดี๋ยวนี้ไปว่าเขาคือว่าเดือดนะ มาลา มีตลาดขายผักขายหมี่ ขายได้หมดทั่วจุติสารพันนั่นนี่มันมวนสื่อมวนแสง แล้วว่าเรื่องแสงไฟยังมุงป่าและลุงอยู่บ้าน อยู่บ้านคอยเจ้าสุยาม ป่าห้องกลางฝนตกเดือนหกฝนตกลงมาสิห่วงหาแต่น้ำหนอ